เดิมอะค่ะเป็นเคส Deep Bite หรือว่าฟันสบลึกอะค่ะก็คือเวลายิ้มอะค่ะฟันบนมันจะครอบฟันล่างหมดเลยค่ะแล้วก็เลยไปทำการจัดฟันจริงๆหนูอะจัดฟันมาทั้งหมดรวมกันน่าจะเป็น10ปีแล้วค่ะก็คือที่เนี่ยเป็นที่ที่4ที่แก้แล้วก็ก่อนที่จะมาที่เนี่ยค่ะก็คือเพิ่งจัดฟันเสร็จได้2อาทิตย์แล้วก็ inbox มาทางเพจว่าจะจัดฟันแก้อะค่ะสามารถทำได้ไหมก็เลยให้มา consult กับคุณหมอมงคลนะคะ ค่ะอย่างแรกคุณหมอก็จะประเมินก่อนเนื่องจากว่าหนูอะผ่านการจัดฟันมานานมากต้องประเมินก่อนว่ารากฟันอะไรพวกเนี้ยมันสามารถทำได้หรือเปล่าอะค่ะคุณหมอก็ยังไม่ได้แบบมาถึงแล้วให้ทำเลยนะคะจะต้องมีการตรวจประเมินกันก่อนว่าสามารถทำได้ไหมแล้วก็ คุยกันนานค่ะประมาณครึ่งชั่วโมงได้ค่ะอาจารย์จะมีเปิดเคสให้ดูด้วยว่าเคสที่ใกล้ๆแบบเราอะค่ะทำออกมาแล้วจะเป็นประมาณไหน อย่างเงี้ยค่ะมีการเปิดตัวอย่างให้ดูอะค่ะ
ตอนช่วงที่คนไข้มา consult กับคุณหมอครับคุณหมอเขาได้วางแผนไว้ว่าแบบการรักษาคนไข้จะใช้ระยะเวลานานขนาดไหน
ณเบื้องต้นนะคะก็น่าจะประมาณปีหนึ่งนะคะ ใช่แต่ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของเราด้วยอะค่ะว่าโอเคแค่ไหนแล้วก็มีการประเมินร่วมกันตลอดค่ะอาจารย์เขาอธิบายตลอดว่าครั้งเนี้ยทำอะไรไปบ้างแล้วก็ครั้งหน้า คาดหวังว่ามันจะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเงี้ยค่ะ ค่ะก็คือเดิมตอนแรกอะค่ะฟันอย่างที่บอกว่าผ่านการจัดฟันมา4ครั้งอะค่ะก็มีทั้งถอนฟันไปด้วยแล้วก็ฟันงุ้มอันเนี้ยคือสำคัญมากเคสของหนูคือฟันงุ้มแล้วก็แก้จัดฟันแล้วอะค่ะมันก็ยังไม่เห็นฟันล่างอยู่ดี ก็เลยมาแก้ใช่ไหมคะแล้วตอนเนี้ยพอเข้า6เดือนน่ะค่ะหลังจากที่ติดเครื่องมือแล้วมาปรับเครื่องมืออย่างต่อเนื่องอะค่ะณตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าตัวเองยิ้มสวยขึ้นฟันมันเริ่มออกมาข้างนอกอะค่ะ แล้วก็ มีการปรับให้มันสบกันได้ดีขึ้นตอนนี้ก็เห็นฟันล่างแล้วค่ะ